ขณะที่ผู้รักประชาธิปไตยในนามสมาพันธ์อีสานล้านนานะคะก็เพื่อปกป้องประชาธิปไตยมีการรวมพลังกำหนดยุทธศาสตร์ความเคลื่อนไหวเพื่อที่ต่อต้านกลุ่มผู้ทำลายประชาธิปไตยค่ะ กลุ่มผู้รักประชาธิปไตยภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งมีทั้งคนเสื้อแดงและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมการสัมมนาสมาพันธ์อีสานล้านนาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยที่จัดขึ้นภายใน The Village Hotel เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นายสุทินคลังแสงอดีตสสพรรคไทยรักไทยกล่าวนะคะว่าการสัมมนาในวันนี้เพื่อแสดงพลังให้ฝ่ายที่กำลังทำลายประชาธิปไตยได้รับรู้ว่ายังมีประชาชนจำนวนมากที่ทนไม่ไหวและกำลังออกมาแสดงพลังปกป้องระบอบประชาธิปไตยโดยผู้รักประชาธิปไตยที่มีแนวความคิดและอุดมการณ์ตรงกันในภาคเหนือและภาคอีสานจึงได้รวมตัวกันเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนไหวค่ะ ส่วนแนวทางการเจรจาเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งนั้นนายสุทินกล่าวนะคะว่าส่วนตัวเห็นด้วยแต่การเจรจาดังกล่าวจะต้องไม่ใช่เกมทางยุทธวิธีต้องมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาซึ่งส่วนตัวยังเห็นว่านายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏยังมีความสำคัญในการเป็นตัวแทนในการเจรจาค่ะเช่นเดียวกับพันตำรวจโทไวยพจน์อภรรัตน์อดีตสสพรรคไทยรักไทยที่ส่งเสียงไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยกำหนดการเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณว่าต้องการสิ่งใดกันแน่ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือการต่อสู้คนส่วนใหญ่ของประเทศก็พร้อมตอบรับค่ะ
ปกป้องระบอบประชาธิปไตย
วันนี้คนที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องประชาธิปไตยเนี่ยกับอำนาจที่ไม่ชอบเนี่ย หนึ่งละมีคนเสื้อแดงเป็นหลัก แล้วนอกเหนือที่ไม่เสื้อแดงก็จะมีคนอีกหลากหลาย
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยองค์กรวันนี้เป็นองค์กรซึ่งรวมทั้งเสื้อแดงเป็นแก่นแกน แล้วก็คนที่ไม่ใช่เสื้อแดงก็มารวมกันอย่างมากมายเป็นต้นว่าในภาคเหนือภาคอีสานคนซึ่งเขาไม่เคยคิดจะต้องออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย วันนี้ก็ออกมา คนซึ่งเป็นปัญญาชนคนซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้าน คนซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์นักวิชาการเนี่ย เขาก็ออกมาว่าทำได้วันนี้เนี่ยการต่อสู้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าฝ่ายที่ทำลายประชาธิปไตยเนี่ยรุกหนัก ความจริงแล้วพลังเงียบ คนที่รักประชาธิปไตยคนที่รักสันติเนี่ย ธรรมชาติแล้วเขาจะอยู่เงียบ แต่พอถึงจุดหนึ่งเขาก็จะออกมา แต่คนที่จะทำลายประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะไม่เงียบเขาก็จะออกมาซึ่งเชื่อว่าคนจะทำลายประชาธิปไตยนี่ออกมาจนหมดแล้ว แล้วก็ผ่านจุดสูงสุดแล้ว แต่สำหรับคนที่จะต่อต้านและปกป้องประชาธิปไตยเนี่ย ยังนิ่งยังไม่ออกมาแล้ววันนี้เริ่มแล้วเพิ่งเริ่มนะครับแต่ว่าฝ่ายทำลายเนี่ย เดินมาจนถึงจุดล้าแล้วล่ะเราคิดอย่างนั้นแต่ฝ่ายต่อต้านวันนี้เพิ่งเริ่มออก เพราะนี้
นี่แค่ <coughs> ไอแค่เดียวนะอย่าให้ถึงกระจามนะถ้าจามแล้วจะรู้สึกนะ ผมจะบอกให้พวกผมเนี่ยพวกคนยากคนจนเนี่ย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะไม่มีอะไรจะเสีย แต่คนรวยผู้ลากมากดีคนใหญ่คนโตเนี่ย เงินทองมหาศาลเสวยสุขมายาวนาน แต่พวกผมเนี่ยโดนกดขี่ข่มเหงมายาวนาน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมสู้นะครับ จะเอาอย่างไรก็บอกมา จะเจรจาก็ได้ หรือจะสู้กันอย่างไรได้ทุกอย่าง
พันตำรวจโทไวยพจน์ยังตั้งข้อสังเกตถึงคำสั่ง 9 ข้อของศาลแพ่งนะคะว่าอาจมีผลต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยผู้ก่อความไม่สงบอาจอ้างอิงคำสั่งดังกล่าวแล้วดำเนินการเลียนแบบม็อบประชาธิปัตย์ที่อ้างคำสั่งศาลแพ่งนะคะเคลื่อนไหวปิดถนนและก็สถานที่ราชการค่ะ